เนี่ยสวัสดีเพื่อนๆนะทุกคนวันนี้น้องทรายมันเล่นน้ำเนาะแม่ไปแล้วไม่รู้ว่า น้องทรายจะเล่นอีกนานไหม น้ำเหมยลงแล้วพี่บ้าลงแล้ว พี่บ้าลงแล้ว พี่บ้าลงนี่เหยียบไปซั่วไปซั่วนะ เหยียบหลังเหยียบอะไรไม่รู้เนาะเดี๋ยวถ่ายไกลๆให้เนาะ ใกล้ไม่ได้ว่ะใกล้ๆกลัวมันมันลุกขึ้นชิบหายดูดิ น้ำมันท้า ท้ามากเลยดู โอ้ฝั่งนี้วิวดีกว่าเมื่อกี้เนาะ นี่อันนี้ดีเลยเยอะ อะไรล่ะ ภาษาเกเยอะเลยน้องสายนี่มันเล่น ไปชั่วโมงไปชั่วโมงเหรอ ดูดูมาขี้แล้วเนาะ โอ้ขี้แล้วนะ ขึ้นมาแล้ว มาแล้วเราหลบหน่อยนะ น่าจะเล่นได้พอดีแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะหลบหน่อยแล้ว ขึ้นมาแล้วแม่จะเรียกแล้ว นี่ แม่น่าจะพอแล้วนะ เล่นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะผมลงมาไม่ทันเนาะผมไปปอกกล้วยมาไม่ใช่ไปปอกกล้วยเออไปปอกกล้วยแล้วแหละให้มัน ให้มันกินเนาะในแบบให้แบบ เออเพื่อนๆฝรั่งได้ลงไปให้น้ำที่ไปอาบน้ำให้ช้างที่นี่นะครับเราไปปอกกล้วยมา เลยไม่ทันนะนี่ สามตัวนี่มันรักกันใหญ่เลยไป นี่ น้ำเหมือนผีบ้าเลยถ้ามันเล่นโคลนนี่กับน้องสายไม่เข้ากันนะสองตัวเนี่ย เออน้ำเหมือนถ่ายตลอดเลยดูน้องสายดิ เราเข้าใกล้พานุไม่ได้นะเดี๋ยวมันออกมา มาชนเนาะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูห่างอย่างนี้ก่อน ใกล้มันเสี่ยงว่ะ <laughs> เสี่ยงจริงเลย ไป เจอมันเสี่ยงเดี๋ยวเราก็จะไปเอ๊ะผมจะลง นี่ นี่น้องทรายกับน้ำเหมยเนี่ยมันเข้ากันจริงๆเลยแต่ตัวนี้มัน ผิวพรรณมันเข้ากันได้เลยเฮ้ย เปล่าเปล่า เรียกใครไม่รู้นะแม่ก็อยู่ตรงนี้มันเรียกอะไรไม่รู้นะเป็นอะไรออกมาวะ จะนั่งไว้ดูโกนโกนเปื้อนแล้ว นี่กับแม่เรียกอะไรไม่รู้ได้นั่ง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  นั่งกำนั่งกำไปเฮ้ย นั่งกำไป นี่แหละนั่งแล้วนั่งแล้วอย่างเงี้ย นี่ <laughs> มันขี้เกียจอะไรไม่รู้นะเพื่อน จะสไลเดอร์สไลเดอร์สไลด์ก้นกำ <laughs> ลาลา เอออย่างนี้มันก็สนุกดีเนาะเออ บางทีก็พากมั่วบางทีก็พูดมั่วไอ้กูอะ <laughs> ดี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 เออพลาดนิดเดียวไม่ได้นะน้องทรายนะถ้าเราพลาดนิดเดียวนี่แบบช็อตดีๆนี่เราจะไม่ได้นะ ไม่ได้จะมาเลย โอ้โห เจอน้องปุ๋ยน้องปุ๋ยน้องหลับเลย นี่สนุกกันใหญ่นะสนุกใหญ่ เจ๊ ยังเล่นอยู่นะ น่าจะสนุกมากแหละผมว่าเนาะ สนุกไม่เล่นหรอก นี่จะขึ้น ขึ้นหลังแล้วดูดิอะไรอะไรตัวน่ารักเยอะๆเฮ้ยฟิตรักกายมาเฮ้ย ยืดเส้นยืดสายใช่ไหม <laughs> นี่เดียวได้ความน่ารักของมันนี่มันจะประมาณนี้นะน้องสายของเรา เอ้ยน่ารัก ไปแล้วไปถูตัวกันนะกำไว้นี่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  นี่น้าก็ถูตัวกับมันนะมันก็ถูตัวกันนะอีก เออ เอาดิเพื่อนๆให้ได้ดูน้องทรายกันทุกวันนะ ไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้บ๊ายบายเพื่อนๆไปละ